มาต่อ QRoof อีกสักนิดหนึ่งนะครับ QRoof ตรงนี้ผมลืมตัวนี้ไปนะครับ อี พี ที่แล้วนะ ก็คือ cover นะครับ การใส่ครอบนะครับ โอเค เราเลือกขึ้นมานะครับ จะเป็นครอบ ครอบอย่างอื่นเนี่ย เพื่อนๆลองจิ้มจิ้มเล่นๆดูนะครับ Metal Sheet เอ บี เอส นะครับ ณ ที่นี้ผมจะพาทำโมเนียแล้วกันนะครับ ก็คือให้มันเข้ากับหลังคานี้เนาะ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าให้ select edge นะครับ ให้เราเลือกไปเลย ติ๊กปุ๊บมา เราเลือก edge อย่างเช่นผมจะลองดูตรงกลางนะครับ ว่าจะขึ้นไหมนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ จะขึ้นลักษณะนี้เลยนะครับ ขึ้นออโต้ให้เรานะ ถ้าไม่ครบก็ Ctrl Z กลับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เราจิ้มข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ จิ้มข้างนี้นะครับ เลือกนี้ก่อนนะ select edge นะครับ อีกทีหนึ่งปึ๊บนะครับ โอเค เขาก็จะมาจนสุดในลักษณะนี้เนาะ จากนั้นผมจะจิ้ม ตรงนี้นะ สันบนนี่นะ สันล่างบางทีไม่เต็มนะ ครอบล่าง ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ครับ ไม่ ไม่ ไม่เต็ม ไม่สุด ไม่สุด ถือว่ายังติดติดอยู่นะครับ ขอย้อนกลับมาก่อน อ่า โอเค ผมจะใส่ตัวบนแบบนี้นะครับ นี่ครอบตัวบนแบบนี้นะครับ นี่เลยนะ ใส่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปก่อนนะครับ ใส่ฝั่งหนึ่งเนาะ หรือว่าตรงกลางก็ได้ ลองเดี๋ยวลองตรงกลางนะครับ ลอง ลองไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยนะครับ ปุ๊บนะ เขาก็จะพอดีนะ นี่นิดนึงนะ นิดนึง เหลื่อมกันนิดนึง เดี๋ยวค่อยปรับแต่งเอานะครับ ตัวนี้ใส่ไปก่อนนะ ใส่แบบให้ดูไปก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่เลย สวยงามนะครับ จากนั้นเราก็ใส่มุมนี้เข้าไปอีก ปึ๊บ ฟึบ โอเค ตัวนี้ลองตรงกลาง ปึ๊บ โอเค นะครับ นี่สวยงามใช่ไหมครับ ได้ลักษณะนี้เลยนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงให้ใส่นะครับ นี่นี่นี่ เพราะว่าถึงให้ใส่กับสันนี้นะ เพราะว่าเขาจะมาสุดในนี้นะครับ สุดตรงนี้นะครับ นี่นี่ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ตรงนี้ มันไม่สุดนะครับ มันไม่ มันไม่ยาวนะ เพราะมันตามจริงมันต้องยื่นมาสิบเซนนะ ออฟเซ็ตได้เหมือนกันนะ แต่เสียเวลาเนาะ เราใส่แบบนี้ไปก่อน นี่ นี่แบบนี้ก็ได้นะ เนี่ย จิ้มสันกลาง เขาจะขึ้นให้เราออโต้ลักษณะนี้เนาะ คือพอดีมันไม่สุดนะ พอดีชายหลังคาผมอะยืดออกมาอีกสิบเซนนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวขอกลับมาก่อนนะครับ กลับมากลับมา นี่ ส่วนแบบนี้เราต้องมาแต่งเอานะ เพราะว่าเราจิ้มสันตรงนี้ถูกไหมครับ ขอย้อนกลับมาอธิบายตรงนี้ก่อน นี่เราเราจิ้มสันข้างบนใช่ไหมครับ เราไม่ได้จิ้มแบบทางกลาง ถ้าเราจิ้มตรงกลางเหมือนอันนี้นะครับ เหมือนตัวนี้ เนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เวลาเราจอยกันเนี่ย เนี่ยครับเขาก็จะอยู่ตรงกลางแบบครอบพอดีนะครับ โอเค ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อันนี้คือการประยุกต์ใช้นะ นะครับ โอเคผมจะลบตัวนี้ไปนะ เพราะว่าผมให้มันยืดออกมานี่เนาะ นี่คือการแก้ปัญหาหน้างานนะครับ นิดเดียวนิดเดียวปรับแต่งนิดเดียวเองนะครับ ไม่ไม่เยอะไม่ยุ่งยากขนาดนั้นนะ เราก็แค่กดลง drop ลงมานิดนึง เลื่อนให้เขาเข้าลงเข้ารอยสวยงามนะครับ นี่ ประมาณนี้พอแล้วนะครับ หรือถ้าอยากง่ายก็ delete ไปแล้วก็เลือกอันนี้แล้วก็ mirror นะครับคำสั่งนี้ นี่มันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีทำอันเดียวนะครับทำชิ้นเดียวนี่โอเคเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้พอดีเลยสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับผมเราก็ delete ทิ้งอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ move move เขาลงมา ปรับแต่งเขานิดหน่อยนิดหน่อยโอเคอ่ากดล็อกแกนนะครับ ผมจะล็อกแกนไว้นะฟึบแล้วก็แต่งนิดนึงนิดนึงนี่นะนี่ครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ผมก็ mirror นะครับ ผมกดคีย์ลัดผมเลยนะ shortcut นะครับ ผมตั้ง shortcut ไว้แล้วนะครับ mirror ฟึบมานี่แล้วก็ลงมาพลิกข้างโอเคนี่เสร็จนะครับ สวยงามนี่ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็เช่นกันครับผมเพื่อนๆพี่ๆเราก็ปรับดูปรับลงเอาล็อกแกนหน่อย โยกมาทางนี้หน่อย ดึงกลับมาเนี่ยครับนะสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหมจะสวยงาม ตัวนี้เราก็ delete ออกไป delete ไปครับสามสามทางไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ move move นิดนึง แล้วก็ใหม่นิดนึงนะครับ ตัวนี้เราก็ delete ไปนี่ครับผมเนาะ โอเคนะครับ อี พี นี้ในการใส่ครอบก็คือลักษณะนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆไปลองเล่นดูก่อนนะครับทำให้คล่องทำให้ชำนาญใช้บ่อยๆนะครับทำแบบเดิมๆซ้ำๆนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะนะครับ ทุกอย่างไม่ได้เริ่มแค่วันเดียวนะครับ ต้องทำบ่อยๆ ใช้จนชิน ใช้จนเกิดความชำนาญนะครับ ส่วนตัวนี้อย่าเพิ่งลบทิ้งนะครับ เรามาทำฝ้านะครับ เดี๋ยวไว้เก็บไว้ทำฝ้า เดี๋ยวผมจะพาทำใน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี นี้สวัสดีครับ